สวัสดีค่ะรัตนมณีพรหมญาณนะคะ การเปิดไพ่พรหมญาณทำนายดวงนะคะ สวัสดีชาวราศีมังกรนะคะ คนที่เกิดเดือนมกราคมนะคะ ถ้าคุณคิดว่าคุณอยู่เดือนถ้าคุณคิดว่าคุณอยู่ราศีมังกรลัคนาราศีมังกรนะคะ มารับชมรับฟังแล้วก็รับพลังงานดีๆ จากไพ่พรหมญาณนะคะ การงานการเงินความรักปักหลังเดือนกุมภาพันธ์ 2568 นะคะ จะเป็นอย่างไรนะคะ เรามาเริ่มกันที่การงานนะคะ ขอบารมีนะคะครูบาอาจารย์อวยพรอวยชัยชาวราศีมังกรด้วยนะคะ ขอให้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนะคะ ขอให้การงานราบรื่นประสบความสำเร็จนะคะ การงานเป็นอย่างไรปักหลังเดือนกุมภาพันธ์ชาวราศีมังกรไพ่ใบแรกพระรามกนางสีดา ไพ่ใบที่2นะคะรจนากระสังทองไพ่ใบที่3นะคะไพ่ท้าววิรูปักษ์นะคะเอ้ยไม่ใช่โอ้ใช่ท้าววิรูปักษ์ ท้าววิรูปักษ์นะคะใต้สำรับคืออะไรเอ่ย ว้าวไพ่ใต้สำรับนะคะพระพิฆเนศราชาโชค ไพ่ใบนี้สวยมากนะคะ การงานในช่วงนี้ขอเตือนก่อนเลยนะคะช่วงนี้นะคะชาวราศีมังกรปักหลังเดือนกุมภาพันธ์ถ้าใครอยากลงทุนใดนะคะก็ขอให้มีสติในการลงทุนนะคะมีความสุขุมรอบคอบในการลงทุนสักหน่อยในช่วงนี้นะคะเพราะว่ารู้สึกว่า ไม่ว่าคุณจะอยู่ในองค์กรไหนหรือว่าอยู่ในธุรกิจใดนะคะขอให้คุณมีความสุขุมรอบคอบในการลงทุนเพราะเงินมันอยู่ในช่วงของการหมุนเงินต่อเงินนะคะสุขุมรอบคอบสักหน่อยแล้วการลงทุนจะได้ไม่ขาดทุนนะคะ ส่วนเรื่องดีนะคะช่วงนี้การเงินจะอู้ฟู่นะคะมีเงินการหมุนเข้าหมุนออกเข้าออกสะพัดอย่างที่บอกให้ระมัดระวังเรื่องการลงทุนนะคะช่วงนี้มีอะไรหลายๆอย่างจะกลับร้ายกลายเป็นดีนะคะความรักคู่ครองคนรักหรือว่าคนใกล้ชิดสนับสนุนดีนะคะแต่ให้ระมัดระวังนะคะทัศนคตินะคะที่แตกต่างกับคู่รักหรือว่าหุ้นส่วนนะคะเพราะฉะนั้นช่วงนี้ถ้าคุณปรับทัศนคติได้นะคะทุกสิ่งทุกอย่างจะเปลี่ยนจากร้ายกลายเป็นดี จะไปในทิศทางที่ดีสมหวังในหน้าที่การงานนะคะเพราะฉะนั้นต้องปรับ mindset เปลี่ยนทัศนคตินะคะ แล้วก็รับฟังความคิดเห็นของคนอื่นแล้วก็มีความเชื่อมั่นในตัวเองนะคะไพ่เซนแรงเนาะเจ้าที่แรงทำงานที่ไหนหรือธุรกิจอยู่ที่ไหนอย่าลืมไหว้เจ้าที่เจ้าทางด้วยนะคะแล้วจะดีนะคะการเงินจะหมุนออกเข้าได้สะพัดมากขึ้นเพราะฉะนั้นเราอาจจะต้องมูสักหน่อยกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์กับเจ้าที่เจ้าทางในที่ทำงานหรือว่าในบริษัทของเรานะคะ ทีนี้เรามาดูเรื่องเงินนะคะ เรื่องเงินจะเป็นอย่างไร ใครที่อยากลงทุนและทำธุรกิจกับคู่ครองคนรักนี่สามารถทำได้ในช่วงนี้นะคะแต่ก็อย่างที่บอกนะระมัดระวังทัศนคติที่ไม่ตรงกันนะคะ แต่สามารถยังทำได้และยังปรับกันได้อยู่นะคะอ่ะเรามาดูเรื่องเงิน เรื่องเงินเป็นอย่างไรนะคะปักหลังเดือนกุมภาพันธ์ เรื่องเงินนะคะขอให้เฮงปังนะคะไพ่ใบแรกนางสีดานะคะไพ่ใบที่2พระพุทธ และไพ่ใบที่3นะคะพระนางสุรัสวดี ใต้สำรับแพะรับบาปนะคะ ระมัดระวังการเงินที่ ต้องไปรับผิดชอบแทนคนอื่นนะคะ นะระมัดระวังช่วงนี้อย่าให้ใครยืมเงินอย่าไปค้ำประกันอะไรใครนะคะแล้วอย่าไปข้องเกี่ยวอะไรที่เกี่ยวกับการขึ้นลงขึ้นศาล นะคะถ้าคุณมีเอ๊ะก็อย่าเข้าไปยุ่งเกี่ยวนะคะช่วงนี้การเงินสามารถไปต่อได้นะคะมีเงินเข้ามีเงินออกแต่ระมัดระวังความใจดีนะคะนิ่งๆทรงๆนะคะคุณจะเอาอยู่คุณจะใช้เงินเป็นมีความคิดมีความริเริ่มมีการลงทุนหรือธุรกิจการงานนำมาซึ่งการเงินนะคะการค้าขายวาจาวาทศิลป์ช่วงนี้ยิ่งพูดยิ่งรวยนะคะก็ขอให้คุณใช้คำพูดให้เป็นประโยชน์ในช่วงนี้นะคะการค้าขายจะไปในทิศทางที่ดีมากนะคะอาสาธุนะคะ จริงๆการเงินดีนะคะเนี่ยแต่คุณอาจจะไม่พอใจนะผลประกอบการจริงๆมันก็ดีแหละแต่เผอิญว่ามันไม่พอใจอ่ะมันน่าจะได้มากกว่านี้อะไรอย่างนี้นะคะ มีแบบนี้หรือเปล่า <laughs> แต่ก็สามารถไปต่อได้กับเรื่องการเงินนะคะคุณยังเอาอยู่อยู่นะคะ อ่ะหลายคนมีเกณฑ์นะคะอาจจะใช้เงินไปกับการเดินทางใช้เงินไปกับยวดยานพาหนะหรือใช้เงินไปกับการทำสวยทำความงามเสริมสวยผ่าเขาเรียกว่าอะไรทำศัลยกรรมก็เป็นไปได้ด้วยสามารถทำได้นะคะถ้าคุณอยากจะ เสริมสร้างความมั่นใจเปลี่ยนหน้า <laughs> ในจุดใดจุดหนึ่งนะคะสามารถทำได้นะคะ สาธุนะคะทีนี้เรามาดูความรักนะคะ ความรักจะเป็นอย่างไรในเดือนกุมภาพันธ์ปักหลัง ความรักเป็นอย่างไรนะคะเดือนกุมภาพันธ์ปักหลัง ขอให้ความรัก ราบรื่น ไพ่ใบแรกนะคะโอ้โหพญายมราชเลยทีเดียวนะคะ ไพ่ใหญ่มากไพ่ใบที่สองนะคะพระ ลักษมีนะคะไพ่ใบที่สาม ทศกัณฐ์ออกรบนะคะ ใต้สำรับคืออะไรเอ่ย ใต้สำรับคือไพ่ หนุมานนะคะช่วงนี้นะคะหลายคนชาวราศีมังกรนะคะคุณจะดูดีมีเสน่ห์นะคะเป็นที่รักของคนที่เห็นนะคะรู้สึกว่าเสน่ห์แรงมากนะคะดึงดูดทั้งคนเก่าคนใหม่ก็เป็นไปได้ด้วยอย่าพยายามระมัดระวังด้วยนะอาจจะมีรถไฟชนกัน อาจจะมีรถไฟชนกันได้นะคะ หลายคนมีการจบและเริ่มต้นใหม่ด้วยเหมือนกันนะคะ จบบางสิ่งบางอย่าง จบจากคนเก่าหรือจบจากปัญหาเดิมๆก็เป็นไปได้ด้วยนะคะ ก็อย่างที่บอกนะ เรามาระวังรถไฟชนกันนะคะพูดผิดก็พูดผิดครั้งที่2ด้วยนะ <laughs> หลายคนนะคะ ถ้าเกิดว่ามีปัญหาอยู่ มันถึงวาระถึงเวลาแล้วนะคะ มันจะตัดจบในบางเรื่องในบางปัญหาในบางคนนะคะ อะไรที่ใช่ก็ยังอยู่อะไรที่ไม่ใช่จะตัดจบไปในช่วงปักหลังเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะ แต่ก็ไม่ต้องห่วงนะคะ คุณเป็นคนที่สวยหล่อดูดีมีเสน่ห์นะคะ อย่างไรแล้ว ก็ไม่ขาดคู่แน่นอนนะคะ <laughs> คนโสดมีคนเก่าๆย้อนกลับเข้ามานะคะ พร้อมด้วยคนใหม่นะคะ ก็เลือกสรรดีๆก็แล้วกันนะรู้สึกว่าช่วงนี้เสน่ห์แรงนะคะ จะมีทั้งคนเก่าคนใหม่ย้อนกลับเข้ามานะคะ ก็ลองตัดสินใจดูนะคะ เสน่ห์แรงตัดสินใจยังไม่ได้ก็คบเป็นเพื่อนนะคะ ดูนาน หลายคนอาจจะไปขอพรพระแม่ลักษมีเรื่องความรักก็ได้ ขอให้เจอความรักที่ดีนะคะ ประมาณนี้เลยนะคะอ่ะทีนี้นะคะ พิเศษสุดนะคะ พิเศษอีกแล้ว <laughs> ปักหลังเดือนกุมภาพันธ์นะคะ เดี๋ยวแม่หมอจะเลือก ไพ่มาให้3ใบ แล้วคุณก็เลือกนะคะ1 2 3 เลือกไพ่ใบไหน ไพ่อยากบอกอะไรอะไรโดดเด่นนะคะ ในช่วงปักหลังนี้นะคะไพ่อยากบอกอะไรคุณจะเป็นอย่างไรเนาะ อันนี้เป็นการเปิดไพ่แบบ ทั่วไปของชาวราศีมังกร แต่ว่าอยากให้เลือกกองไพ่กันนะคะ อ่ะไพ่ใบที่1นะคะ ถ้าคุณชอบเลข1ก็ไพ่ใบนี้นะคะ ไพ่อยากบอกอะไร คุณนะคะ ไพ่ใบที่2นะคะ และไพ่ ใบที่3นะคะ อ่ะ ตั้งสติ ตั้งสติ ตั้งสมาธินะคะ1 2 3นะคะ เลือกนะคะ ใครชอบเลข1ใบนี้นะคะ เลข2เลข3ไพ่อยากบอกอะไรชาวราศีมังกร ปักหลังเดือนกุมภาพันธ์นะคะ คนที่เลือกไพ่ใบแรกนะคะ ไพ่ใบแรกนะคะพญาพาลีจับปูทศกัณฐ์ช่วงนี้มีความกดดันนะคะกำลังหาทางออกไล่ล่าตามหาความฝันนะคะ คนที่เลือกไพ่ใบที่2ไพ่พระแม่ธรณีนะคะ ช่วงนี้ขอให้เข้าทางธรรมนะคะหมั่นสวดมนต์นั่งสมาธิกรวดน้ำลงดินแล้วคุณจะประสบความสำเร็จ ช่วงนี้ขอให้มีความยึดมั่นถือมั่นนะคะ มั่นใจแล้วคุณจะมีความมั่นคงมั่งคั่งร่ำรวย ไพ่ใบสุดท้ายนะคะ คนที่เลือกไพ่ใบที่3นะคะ พระอรุณเทพบุตรนะคะ การเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ เริ่มต้นชีวิตใหม่ การเดินทางการมีอิสระนะคะ การได้รับข่าวดีในหลาย ๆ เรื่องนะคะ ก็ขอให้คุณโชคดีนะคะ จะได้ไปในที่ที่ไม่เคยไป ได้ข่าวดีจากคนที่หายไปนานก็เป็นไปได้ด้วยนะคะ ขอให้คุณได้รับข่าวดีในสิ่งที่รอคอยนะคะ สาธุนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ ฝากติดตามกันด้วยแล้วเจอกันใหม่วิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ